สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดถึงแนวข้อสอบตัวแทนประกันชีวิตบทที่สามนะครับอ่าชุดที่สามนั่นเองเราจะมาเริ่มจากข้อแรกเกี่ยวกับจรรยาบรรณก่อนนะครับไปไปด้วยกันนะครับข้อหนึ่งนายกเป็นตัวแทนประกันชีวิตนะครับและได้เก็บเบี้ยประกันภัยจากผู้เอาประกันภัยส่งให้กับบริษัททุกเดือนไม่บกพร่องนะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งมารดาของนายกเกิดเจ็บป่วยและเข้ารักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนายกจึงนำเบี้ยประกันภัยของผู้เอาประกันภัยที่ชำระผ่านนายกนะครับมาเป็นค่าใช้จ่ายในการรักษารักษามารดาของตนนะครับและแต่นายกก็ได้นำเงินมาคืนให้กับบริษัทครบถ้วนภายในเวลาช่วงผ่อนผันสามสิบวันนะครับและได้บอกกับผู้เอาประกันภัยให้ทราบเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวนะครับถามว่าการกระทำของนายกถูกหรือผิดจรรยาบรรณของตัวแทนประกันชีวิตนะครับอันนี้เราอ่านไปคือเขาเอาเงินของลูกค้ามาก่อนมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลของแม่เขาก่อนอ่าโดยที่ตอนแรกลูกค้าไม่รู้แล้วมาบอกลูกค้าทีหลังยังไงก็ผิดจรรยาบรรณนะครับผิดเพราะข้ออะไรครับข้อคอควายครับนายกเป็นคนไม่ซื่อสัตย์เพราะว่าไม่เอาเบี้ยไปจ่ายให้กับบริษัทนะครับไม่ซื่อสัตย์ต่อผู้เอาประกันภัยและบริษัทนะครับไปข้อสองครับในฐานะที่เป็นท่านเป็นตัวแทนประกันชีวิตท่านควรปฏิบัติดังดังนี้ ข้อตอบข้องงงูนะครับให้การบริการผู้เอาประกันภัยอย่างสม่ำเสมอและชี้แจงให้ผู้เอาประกันภัยทราบถึงสิทธิ์และหน้าที่เพื่อรักษาผลประโยชน์ของผู้เอาประกันภัยนะครับเราต้องแจ้งรายละเอียดทุกอย่างในกรมธรรม์ให้กับลูกค้านะครับข้อสามครับนายก เป็นตัวแทนประกันชีวิตอ่าของบริษัทประกันชีวิตแห่งหนึ่งได้ทราบว่าบริษัทประกันชีวิตของตัวเองมีปัญหาสภาพคล่องนะครับเป็นการชั่วคราวและสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยกำลังเร่งรัดให้ปรับปรุงแก้ไขในฐานะเรื่องการเงินนะครับนายกทราบว่านายขอเพื่อนของตนกำลังจะทำประกันชีวิตกับบริษัทนี้จึงรีบแจ้งให้ทราบนะครับการกระทำของนายกผิดจรรยาบรรณนะครับเราเอาเรื่องอะไรฮะเรื่องส่วนตัวของบริษัทไปบอกให้กับเพื่อนของเรารู้ให้กับลูกค้าของเรารู้นะครับก็ต้องตอบข้ออะไรครับ ตอบข้ององูนะครับผิดเพราะข้อมูลดังกล่าวต้องถือเป็นความลับอันมิควรเปิดเผยของบริษัทนะครับมันเป็นเรื่องความลับของบริษัทนะครับเราไม่ควรเอาเรื่องความลับไปบอกกับลูกค้าของเราหรือกับบุคคลภายนอกนะครับโดยที่ไม่ได้อนุญาตจากบริษัทนะครับ ข้อสี่ครับเพราะเหตุใดการเปิดเผยข้อความจริงของผู้เอาประกันภัยในส่วนที่เป็นสาระสำคัญเพื่อการพิจารณารับประกันหรือเพื่อความสมบูรณ์แห่งกรมธรรม์เป็นหนึ่งในจรรยาบรรณของตัวแทนประกันชีวิตนะครับเราอ่านตามเลยฮะข้อกอไก่เพราะข้อมูลที่เป็นสาระสำคัญของผู้เอาประกันภัยเนี่ยเช่นประวัติสุขภาพเป็นข้อมูลที่จำเป็นสำหรับการพิจารณาของบริษัทว่าประกันรับประกันภัยหรือไม่และจะกำหนดอัตราเบี้ยประกันภัยอย่างไรถ้าเกิดลูกค้ามีประวัติสุขภาพเกี่ยวกับโรคนั้นโรคนี้บริษัทก็อาจจะไม่รับประกันหรือว่าอาจจะเพิ่มเบี้ยได้นะครับตรงนี้ก็มีส่วนในการพิจารณานะครับเก็บไว้ในใจ ข้อขอไข่นะครับการช่วยเหลือปกปิดความจริงอันเป็นสาระสำคัญของผู้เอาประกันภัย หากบริษัททราบความจริงในภายหลังอาจใช้สิทธิ์บอกล้างโมฆียกรรมทำให้ลูกค้าไม่ได้รับผลประโยชน์จากการทำประกันภัยประกันชีวิตนี้นะครับถ้าเกิดเราปกปิดความลับให้กับลูกค้าโดยที่ลูกค้าบอกมาแล้วเราปกปิดแล้วบริษัทมาทราบเรื่องภายหลังนะครับบริษัทเขาจะถือว่าเป็นโมฆียะเลยครับคือไม่รับประกันแล้วก็คืนเบี้ยที่จ่ายมานะครับการช่วยปกปิดข้อมูลเพียงเพื่อหวังค่าบำเหน็จเป็นการไม่ซื่อสัตย์ต่อตัวแทน เองต่อผู้เอาประกันภัยและต่อบริษัทและทำลายภาพลักษณ์ของธุรกิจโดยส่วนรวมอ่าก็เช่นเดียวกันนะครับการปกปิดข้อมูลเพียงเพื่อคุณต้องการค่าคอมมิชชั่นนั่นคือคุณไม่ซื่อสัตย์กับบริษัทหรือกับตัวเองและก็กับบริษัทนะครับข้อนี้ก็เลยตอบเลยครับตอบงองูถูกทุกข้อนะครับข้อต่อไปครับข้อห้านายกเป็นตัวแทนประกันชีวิตได้ชักชวนนายขอทำประกันชีวิตเมื่อนายขอตกลงทำประกันชีวิตด้วยแล้วนายกเห็นว่านายขอซื้อสัญญาเพิ่มเติมประกันอุบัติเหตุและค่ารักษาพยาบาลด้วยจะเป็นประโยชน์มากยิ่งขึ้นนะครับจึงได้พยายามครับโน้มน้าวและจูงใจให้นายขอเห็นว่าการได้รับความคุ้มครองที่ครบถ้วนและการเลือกที่ฉลาดคุ้มค่าเพราะจ่ายเงินเพิ่มเพียงนิดเดียวอ่าในที่สุดนายขอซึ่งเดิมไม่ต้องการซื้อเพิ่มเห็นว่าตนมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาล ที่เบิกได้อยู่แล้วรวมทั้งไม่แน่ใจว่าจะมีความสามารถในการจ่ายเบี้ยประกันภัยหรือไม่ก็เลยตัดสินใจซื้อสัญญาแนบท้ายเพิ่มเติมดังกล่าวที่นายกพูดนะฮะท่านคิดว่านายกถูกหรือผิดครับอ่าต้องตอบว่าผิดนะครับตอบข้ององูนะไม่ถูกต้องเพราะว่านายกควรคำนึงถึงนะครับความสามารถในการชำระเบี้ยประกันภัยของนายขอด้วยถ้านายขอไม่สามารถจ่ายเบี้ยประกันภัยในภายหลังได้ก็ทำให้นายขออาจจะเสียตรงนี้เสียเรื่องเกี่ยวกับเครดิตในการจ่ายเงินหรืออาจจะทำให้นายนายขอต้องเสียกรมธรรม์ตรงนี้ไปไปเลยนะครับเพราะว่าไม่มีกำลังจ่ายนายกจะต้องคำนึงถึงผลประโยชน์เรื่องเกี่ยวกับการจ่ายเงินของนายขอด้วยนะครับตรงนี้ คำถามถามอะไรมาเราก็ตอบอย่างนั้นนะฮะคำตอบส่วนใหญ่จะอยู่ในคำถามนะครับเราอ่านแล้วเราก็มาร์กไว้แล้วเราก็เอามาใส่ในคำตอบของเรานะครับข้อหกครับนายกเป็นตัวแทนประกันชีวิตต้องการทำผลงานให้ได้ตามเป้าหมายภายในสามเดือนจะได้เลื่อนตำแหน่งจึงทำการชักชวนลูกค้าด้วยการลดเบี้ยประกันภัยให้ถ้าตัดสินใจซื้อประกันช่วงเวลาสามเดือนนั้นการกระทำเช่นนี้ผิดไหมฮะลดเบี้ยประกันภัยลดค่าคอมของเราผิดนะครับเพราะเป็นการลดเบี้ยประกันภัยเพื่อจูงใจให้ซื้อประกันชีวิตนะครับเห็นไหมฮะตรงตัวเขาต้องการลดเบี้ยผิดเพราะเขาก็ต้องการลดเบี้ยอ่าคำตอบคำตอบมันจะอยู่ในคำถามนะครับเราลองอ่านดีๆฮะข้อเจ็ดท่านคิดว่าจรรยาบรรณและศีลธรรมของตัวแทนประกันชีวิตข้อใดที่แสดงให้เห็นว่าตัวแทนประกันชีวิตมีความซื่อสัตย์และรักษาผลประโยชน์ของผู้เอาประกันอ่า คำคำตอบก็คือข้อขอไข่นะครับไม่แนะนำให้ผู้เอาประกันภัยสละกรมธรรม์เดิมเพื่อทำสัญญาใหม่หากทำให้ผู้เอาประกันภัยเสียประโยชน์นะครับ บางคนบางตัวแทนไปเสนอตัวใหม่ๆให้กับลูกค้าบอกว่ายกเลิกอันเก่ามาทำอันใหม่อันนั้นทำให้ลูกค้าเสียประโยชน์ของเล่มกรมธรรม์อันเก่านะครับถึงลูกค้าจะได้กรมธรรม์อันใหม่ที่มันดีกว่าอันเก่าแต่เราต้องอธิบายให้ลูกค้าฟังว่าเขาจะเสียอะไรบ้างนะครับตรงนี้เราต้องแนะนำให้กับลูกค้านะครับและเราไม่ควรแนะนำให้เขายกเลิกกรมธรรม์ต้องขึ้นอยู่กับความสามารถและก็ความต้องการของลูกค้าเองนะครับตรงนี้เป็นจรรยาบรรณเหมือนกันนะครับข้อแปดครับนายกเป็นตัวแทนประกันชีวิตบริษัทชจำกัดนายกได้ชักชวนให้นายขอทำประกันชีวิตนายขอบอกว่าขณะนี้นายคอได้เสนอแบบประกันชีวิตของอีกบริษัทหนึ่งให้เลือกเช่นเดียวกันนะครับขณะนี้กำลังพิจารณาในรายละเอียดเพื่อตัดสินใจให้นายกทราบว่าบริษัทนายคอกล่าวถึงบริษัทที่เพิ่งเปิดใหม่นายกจึงบอกนายขอว่าการกระทำการทำประกันภัยและการเลือกบริษัทควรคำนึงควรพิจารณาถึงการบริการที่จะได้รับด้วยเพราะขณะนี้บริษัทของนายคอเนี่ยยังไม่มีระบบการให้บริการที่มีประสิทธิภาพและตัวแทนประกันชีวิตที่มีคุณภาพอ่าเราไปบัฟบริษัทเขาและประสบการณ์ก็มีน้อยจึงอาจจะไม่ได้รับการบริการที่ดีเท่าบริษัทชอที่ตนเป็นตัวแทนท่านคิดว่าข้อใดถูกต้องที่สุดนะครับอ่าไปบัฟกับบริษัทอื่นนะครับนายก็เป็นตัวแทนที่ไม่มีจรรยาบรรณนะครับเพราะกล่าวร้ายทับถมตัวแทนและบริษัทอื่นเราไปบัฟบริษัทอื่นไม่ได้นะครับอันนี้คำตอบคือข้ององูนะครับ ข้อต่อไปครับข้อเก้าหากท่านสอบผ่านเป็นตัวแทนประกันชีวิตท่านคิดว่าจำเป็นหรือไม่ที่ท่านต้องหาความรู้ในประกันชีวิตเพิ่มเติมนะฮะจำเป็นสิครับเพราะว่าถ้าเกิดแบบประกันมันมีการอัปเดตใหม่ๆเรื่อยๆผลประโยชน์ลูกค้าก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามกรมธรรม์ไปตามปีของตัวรูปแบบของตัวสินค้านั้นๆนะครับเราต้องอัปเดตสินค้าอยู่ตลอดเวลาเพื่อผลประโยชน์ที่สูงสุดให้กับลูกค้าของเรานะครับตอบข้อคอควายนะครับจำเป็นเพราะควรจะมีความรู้ให้กว้างขวางและข่าวสารที่ทันสมัยจะได้อธิบายให้ลูกค้าได้ถูกนะครับ ข้อสิบครับการประพฤติตนอยู่ในศีลธรรมอันดีงามถูกกำหนดให้เป็นข้อหนึ่งในจรรยาบรรณของตัวแทนประกันชีวิตในข้อใดต่อไปนี้ท่านคิดว่าอะไรคือเหตุผลที่ถูกต้องและสำคัญที่สุดในการกำหนดจรรยาบรรณดังกล่าวนะครับข้อกอไก่ครับเพื่อให้ตัวแทนประกันชีวิตตั้งอยู่ในคุณธรรมและปลอดจากภัยพิบัติต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในการดำเนินชีวิตและเพื่อประกอบอาชีพอันนี้ถูกไหมฮะถูกนะครับตั้งอยู่ในคุณธรรมเนาะข้อขอไข่ครับเพื่อให้ตัวแทนประกันชีวิตมีภาพพจน์ที่ดีเป็นที่น่าเชื่อถือและยอมรับจากบุคคลทั่วไปทำให้มีโอกาสในการ หาลูกค้าได้มากขึ้นอ่าเราก็ต้องสร้างความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้านะครับข้อคอควายเพราะการประกันภัยเป็นการขายคำมั่นสัญญาในอนาคตความเชื่อมั่นในการวางใจในตัวแทนประกันชีวิตเนื่องจากตัวแทนเป็นผู้มุ่งผู้ตั้งมั่นในศีลธรรมอันดีงามประเพณีอันดีงามจึงเป็นคุณลักษณะที่ทำให้ตัวแทนก้าวหน้าในอาชีพนะครับอ่าถ้าเกิดเราอ่านแล้วข้อกอไก่ข้อไข่ข้อควายก็ถูกหมดเราตอบข้องงงูนะครับที่กล่าวมาเหตุผลที่ถูกต้องทุกข้อนะครับอันนี้คือ หนึ่งถึงสิบ ข้อแรกนะครับ